งานชั่งเป๊ะกันน้ำเยี่ยม SUNFORD ACS-30-JE81 ที่สุดของเครื่องชั่งดิจิตอลพร้อมฟังก์ชันกันน้ำ 100% และจอ LED คมชัด ช่วยยกระดับร้านค้าและงานผลิตให้ทันสมัยครับ เพิ่มความมั่นใจในทุกการชั่ง เครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอล SUNFORD ACS-30-JE81 ครับ พิกัด 30 กิโลกรัม 10 กรัมนะครับ แล้วก็กันน้ำ 100% พร้อมจอ LED คมชัดครับผมคำตอบของทุกงานในสภาพที่ทุกงานชั่งในสภาพที่เปียกชื้น เครื่องชั่งน้ำหนัก SUNFORD ACS-30-JE81 ครับ โดดเด่นด้วยคุณสมบัติกันน้ำ 100% ที่ให้คุณล้างทำความสะอาดได้ทั้งเครื่องหมดห่วงเรื่องความสกปรกและความชื้น เหมาะสำหรับงานค้าปลีก งานผลิตและการชั่งวัตถุดิบที่เปียกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ อาหารทะเล หรือผักผลไม้ เปลี่ยนเรื่องยุ่งยากให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมสร้างความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ทันสมัยให้กับธุรกิจของคุณ ไฮไลท์คุณสมบัติเด่นครับก็คือกันน้ำ 100% ใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อมชื้นแฉะ จอ LED คมชัดครับมองเห็นได้ชัดเจนในระยะไกลถึง 5 เมตร ผ่านการรับรองนะครับเรื่องคุณภาพนะครับจากสำนักงานชั่งตวงวัดนะครับของกระทรวงพาณิชย์นะครับรองรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัมนะครับละเอียดขั้นละ 5 กรัมถึง 15 กิโลกรัมและ 10 กรัมถึง 30 กิโลกรัมนะครับเหมาะสำหรับร้านค้าปลีก ตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตโดยเฉพาะร้านที่ขายหมู ขายไก่ ขายเนื้อ หรือสินค้าเปียกอื่นๆ จอแสดงผล 2 ด้านครับ พร้อมระบบคำนวณราคาสินค้าเงินทอน แล้วก็ยอดรวมในบรรทัดเดียว เสริมความมั่นใจด้วยการรับประกันยาวนานถึง 3 ปีครับ พร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญและอะไหล่แท้ ดูแลตลอดอายุการใช้งานทีเดียวนะครับ ให้ SUNFORD ACS-30-JE81 เป็นตัวช่วยของคุณ สร้างประสบการณ์และประสิทธิภาพและความสะดวกในทุกของการชั่งที่มืออาชีพต้องการ สั่งซื้อวันนี้เพื่อธุรกิจของคุณที่ก้าวไปอีกขั้นนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ